เริ่มเลยครับผม
แพ้ไป
กลับไปมาใหม่ดิ ไปไปออกไปออกไป
ต้องไปเอาอีกไหมอ่ะ
ปล่อยเขาคนนั้นปล่อยเขา
ลงแล้วลงแล้ว
มันต้องเอาออกแล้วมันเต็มอ่ะ มันเต็มแล้วเนี่ยมันต้องเอาออกว่ามันเต็ม
อีกนิดนึง
เออ หลอดมันสูงไปมันยาวไป
เออไม่เป็นไร ให้มันยัดเอา
กลับไปกลับไปกลับไป สองคนสองเพื่อนอ่ะกลับ ไป
ไปไปไป ไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมชอบหมาคุณชอบไหม เร็ว เอาเล็ก เฮิบเฮิบเฮิบ